อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา รีวิวเรื่องด้วยกันสองอย่างคืออันดับแรกคือโปรนะครับ โปรมองครับ กับโปรโมทเซิร์ฟสี่ครับว่ามีลูกเล่นอะไรยังไงบ้างครับผม ครับ มาเริ่มด้วยโปรมองนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกโปรมองครับใต้คลิปเลยครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้งานฟังก์ชันนี้ให้ดูนะครับ เขาเรียกว่าโปรมองทะลุนะครับ ผู้ผู้แบบว่า ผู้ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนี้ควรให้เด็กแนะนำนะครับ โอเคครับ คนที่มีสูงอายุแล้วก็กรุณาฟังเด็กด้วยนะครับ เอาละ เดี๋ยว ผมจะ เปิดฟังก์ชันให้ดู พวกนี้ก็อาจจะไม่เห็นอะไร แต่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู โอเคครับ มามุมนี้หน่อย อ่า มามุมนี้หน่อย อ่า โอเคแล้วครับ เดี๋ยวจะเปิดแล้วนะครับ ครับผม นี่ครับ ผมจะเปิดฟังก์ชันอย่างช้าๆครับ ให้เห็นกันจะๆไปเลยว่า โอเคครับ มันใช้ได้จริงครับ ไหนลบหน่อย ลบหน่อยเร็ว นี่ครับ โปรมองทะลุ เนี่ย โอ้โห ทะลุแมปหมดเลยเห็นไหม คือใครๆก็แบบ รู้อะถูกปะ ตำแหน่งนี้เลยเนี่ย ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่แล้วครับ เว็บผมแม่เซิร์ฟผมนี่ไม่เคยสนับสนุนโปรครับผม <coughs> โอเคครับ มาเรื่องเข้าเรื่องเลยดีกว่า คือเรื่องโปรโมทเซิร์ฟครับ ก็เซิร์ฟสี่นะครับ ไอ พี เหมือนเดิมเลย พอร์ต สองหกศูนย์ศูนย์ คือเซิร์ฟนี้เวลาเข้ามันจะค้างหน้าถนนเนี่ย นานหน่อยเพราะโหลดไฟล์ mod เยอะนี้ก็หนึ่งกิกเลย ก็มาถึงพวกข้อมูลในเกมครับผม ก็จะมีพวก เอ็น ที ดับเบิลยู นี่เรียกอะไรวะเดี๋ยว